ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง Gift Foryou ด้วยนะคะ
เป็นจ้อมัน
สวัสดีค่ะ พบกับกิฟอีกครั้งนะคะ กับช่อง Gift Foryou ค่ะ วันนี้นะคะกิฟจะมาสอนเพื่อนๆพี่ๆทำดอกกุหลาบนะคะ จากสมุนไพรใกล้บ้านของเรานะคะ นั่นก็คือใบเตยนั่นเองค่ะ ส่วน วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็อย่างแรกนะคะก็คือใบเตยนะคะ เพื่อนๆตัดมาเป็นช่อหรือตัดแต่ใบก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วก็แขกรับเชิญของเรานะคะ วันนี้นะคะก็คือยายสมนะคะ ซึ่งจะเป็นผู้ทำดอกให้เราชมนะคะ นี่ อันนี้เจ้าตัวยุ่งค่ะ น้องทอฝันเช่นเคย หลังจากเตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้เราจะเริ่มทำดอกกุหลาบแบบทำเป็นดอกเดี่ยวก่อนนะคะ จะสอนทำเป็นดอกเดี่ยวก่อนขั้นตอนแรก พับ
ระงับนะ
เราต้องเอาไปตากแดดก่อนก็ว่าบิดได้เลย
ตากก็ได้
ตากก็ได้วะ
มันต้องตากมัน
บิดแบบนี้ บิดแล้วก็ม้วน บิดแล้วก็ม้วน
ตอนนี้เราก็ปั่นสุดท้ายปั่น
สุดท้ายแล้วก็เอามาพัน
ม้วนแล้วก็บิด บิดแล้วก็ม้วน ดู
แล้วก็สอดเข้าไป หรือว่าจะใช้แม็กก็ได้นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วหนึ่งดอก ลองมาทำช้าๆอีกสักดอกนะคะ ขั้นตอนแรก หมุนแบบนี้ แล้วก็บิด หมุน หมุนแล้วก็บิด หมุนแล้วก็บิดให้เป็นช่อ ถ้าใบใหญ่เราก็จะได้ดอกใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้ดอกใหญ่ อันนี้คือหน้าของคนทำนะคะ เสร็จแล้วอีกหนึ่งดอก ต่อไปเราจะมาทำเป็นช่อแบบนี้นะคะ อันนี้ช่อแบบนี้สวย ตัดมาเป็นช่อแบบนี้ แล้วก็ตัด ให้เหลือ จำนวนใบเท่าที่เราต้องการนะคะ ตัดตรงนี้ออกก่อน ใบเตยสวยๆ
เอาเลยเนาะ
เอาเลย เราจะเริ่มจาก ดอกที่อยู่ข้างนอกสุดก่อนนะคะ บิด บิดแล้วก็ม้วน อันนี้ช่อค่อนข้างจะใหญ่นะคะ ลำต้นของใบเตยค่อนข้างจะใหญ่ เราก็จะได้ดอกกุหลาบ ดอกใหญ่ พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็สอดไปในใบ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นแม็กก็ได้นะคะ อันนี้เราจะสอดเข้าไป นี่ เสร็จแล้วหนึ่งดอก ดอกต่อไป
อันนี้มันใบใหญ่ต้นใหญ่เนาะ น่ะใหญ่
อันนี้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่นี่อัน อยากก่อ
ใบยากเหมือนกันนะมันเดียวต้นน้อยต้นใหญ่เหมือนเดียวกัน
แรกๆอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆ ก็จะเป็นช่อสวยๆแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราก็จะทำช่อแบบนี้นะ ใบของใบเตยนะคะ ปลายใบเตยค่อนข้างจะแหลมนะคะ อันนี้แนะนำให้ใส่แว่นตาด้วย มันก็ไม่สมใส่แว่นตาตัวนอกกันเข้าตาเนาะ
ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้อะ
<laughs> อันนี้
ไม่เป็นไร
ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เหลืออีก1 2 3 3ดอก 3ดอกก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะตัดช่อใหญ่หรือว่าช่อเล็กมาเนาะ จะทำเป็นดอกแบบนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราเอามามัดรวมกันใส่แจกัน หรือจะทำเป็นช่อแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็สวย ทำเป็นช่อแบบนี้ก็สวย พอเราทำ เรื่อยๆนะคะ จนจะครบ อันนี้ก็เป็นดอกสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะทำเพราะว่าเราจะเหลือในส่วนของใบ สองใบไว้ตรงนี้ ให้เป็นเหมือนเกสรของเขาเนาะ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อย อันนี้เป็นช่อดอกนะคะ นี่ ทำไปทำบุญไปวัดได้เลยนะคะ อันนี้สวยมาก หรือว่าจะเอาใส่ในใจกันนะคะ ใส่น้ำเข้าไป อันนี้ก็จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์อะเนาะ เป็นอาทิตย์เลย
ตักขวดนี่ก็ได้นี่เอาแช่น้ำไปเนาะ ตักขวดเอาแจกก็ได้
เอานี้เป็นขวดแบบนี้แล้วก็เอาใส่น้ำ แล้วก็เอาดอกที่เราทำอันนี้นะคะ ใส่ได้ เป็นไงบ้างคะวันนี้นะคะสำหรับดอกใบเตยนะคะ เพื่อนๆสามารถเอามาทำเองที่บ้านนะคะ ลองผิดลองถูกในการทำนะคะ หากทำไม่ได้นะคะ ก็ย้อนดูคลิปของกิฟได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะกิฟก็ขอขอบคุณแม่สมเป็นอย่างมากนะคะ ที่มาเป็นครูในการช่วยสาธิตในการทำดอกกุหลาบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเล็กหรือว่าจะเป็นช่อนะคะ มีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ หากคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของกิฟได้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะกิฟจะทำ เกี่ยวกับสมุนไพรอะไรนะคะ อย่าลืมกดติดตามกิฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกิฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่รับชมช่อง Gift Foryou ด้วยนะคะ